สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอฮิปเนี่ยจะมาดูดวงนะคะเป็น Random เนาะ หัวข้อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อความนะคะจากความรักนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเป็นคลิป Random เนาะดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้อความจากความรักเนี่ยต้องการสื่อสารนะคะ อะไรกับคนที่เข้ามาดูหรือเข้ามาฟังคลิปนี้กันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะดูสถานการณ์ความรักของคุณณตอนนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ โดยใช้Romance Angel นะคะ 3ใบนะคะ Playfulness Separation Attraction นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะตอนนี้เนาะ ช่วงเวลานี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่จะต้องห่างไกลกัน นะคะ หรือถ้าเกิดในกรณีของคนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ หรือคุณน่ะโสดเนาะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยยังไม่เจอคู่ของคุณ นะคะ หรืออาจจะ เคยเจอกันผ่านๆ แต่ยังไม่ได้เข้ามาทำความรู้จักกันนะคะ หรืออาจจะรู้จักแล้วแต่ยังไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เข้ามาสานสัมพันธ์กันในเรื่องของความรักเนาะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของ โฟกัสในเรื่องของเรื่องราวชีวิตของคุณ นะคะคุณอาจณช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ชีวิต enjoy นะคะกับการทำงาน enjoy กับชีวิตของตัวคุณเองก่อนเนาะ ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะสมนะคะ ที่คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะมันอาจจะมี ปัจจัยในเรื่องของความรักเนี่ยทำให้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นตามมานะคะ มันเป็นช่วงที่ ดีที่สุดแล้วที่คุณจะต้องหันกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตของคุณแบบสวยๆโสดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแยกจากคนรักเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละที่คนละทางก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็มาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของคุณณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Pentacles นะคะ Ace of Cups นะคะ 1ถ้วย Five of Cups Four of Cups นะคะ Page of Cups โอ้ ไพ่นะคะออกมาในเรื่องของความรักเป็นไพ่ ถ้วยทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ที่เป็นไพ่ถ้วยทั้งหมดนะคะ ก็คือความรู้สึกของคุณนะตอนนี้เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ จะมีไพ่เหรียญ1ใบเนาะ ขออภัยค่ะ จะมีไพ่เหรียญ1ใบนะคะ เป็น7เหรียญนะคะ แล้วก็มีเป็นไพ่ถ้วยทั้ง4ใบเลยนะคะ ซึ่งความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะคะ คุณกำลังโฟกัส หรือกำลังรอคอยงานนะคะ หรือผลสำเร็จที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไปเนาะ อาจจะเป็นผลสำเร็จของการที่คุณทำงานนะคะ หรือผลสำเร็จที่คุณไป สร้างโปรเจกต์นะคะ หรือนำเสนองานอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ คุณรอคอยอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป หรือโฟกัสในเรื่องของการทำงานหาเงินอยู่นะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ย ถามว่า คุณน่ะ อยากโฟกัสในเรื่องของความรักไหม คุณต้องการนะคะ ต้องการในเรื่องของความรักเนาะ เพราะบางทีเนี่ย การที่คุณทำงานเหนื่อยเนี่ย คุณก็อยากที่จะได้ใครสักคนเนาะ เป็นเหมือน แรงบันดาลใจ เป็นเหมือนกำลังใจนะคะ เหนื่อยๆจากการทำงานเนาะ คุณก็อยากที่จะได้กำลังใจจากใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่มีความรักและความปรารถนาดีให้กับคุณ แต่ด้วยความที่ถามว่าคุณเสียใจไหม เสียใจ คุณก็เหมือนกับมีคนเข้ามาหาคุณไหมที่เป็นเหมือนกับ ความรักที่บริสุทธิ์มีไหม มีนะคะ แต่คุณรู้สึกว่า ใน ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคุณนะเจอเรื่องราวอะไรมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เป็นความรักที่ไม่ค่อยสมหวังเนาะนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรก็เกิดขึ้นเนี่ย ที่มันเป็นความหลังที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกแบบฝังใจในเรื่องของความรัก หรืออาจจะเป็นกลิ่นเก่าของคุณก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนเนาะ หรือยังไม่มีใครที่แบบว่า ทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจกับความรักเนี่ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เป็นลึกๆภายในจิตใจของคุณนะคะ ว่าคุณรู้สึกว่า กลัวความรักทั้งๆที่ยังไม่เคยมีความรักก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นการกลัวเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เราเนี่ยเกิดมากี่ภพกี่ชาตินะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าภพชาตินั้นๆเนี่ยเราเจออะไรมาบ้างนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นกลิ่นเก่าหรือความรู้สึกที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดก็ได้นะคะ ที่ทำให้เรากลัวในเรื่องของความรักเนาะ แล้วก็คุณรู้สึกว่า คุณก็อยากโฟกัสแต่อีกใจหนึ่งคุณก็ไม่กล้า ด้วยความที่กลัวนะคะ กลัวผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็อย่างที่ไพ่บอกเลยว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ ถามว่าในเรื่องของความรักจะมีเข้ามาไหมแม่หมอฮิมมองว่ามีนะคะ แต่อาจจะต้องรอช่วงเวลาเนาะ ช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาที่แบบถูกที่ถูกเวลานะคะ แล้วจะโคจรเข้ามาเจอกันเองเนาะ แล้วเราก็จะมาดูข้อความนะคะจากความรักเนาะ จากไพ่ Oracle The Power of Love นะคะว่า ความรักเนี่ยต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่สักครู่เนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าความรักนะคะ มีข้อความอะไรจะบอกคุณ ใบแรกนะคะ Freedom Humility นะคะ Transformation Joy นะคะ ขออนุญาตขยับให้สักครู่นะคะ เราใช้ 10 ใบเนาะ มันค่อนข้างที่จะ ใช้พื้นที่เยอะนะคะ Expression Acceptance นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ Virtue นะคะ Virtue Friendliness นะคะ Spontaneity นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Discernment นะคะ ข้อความจากความรักนะคะ ที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณเนาะ ใบแรกนะคะ Freedom นะคะ ก็คืออิสรภาพเนาะ ให้คุณนะคะ ปลดปล่อยเนาะ ขีดจำกัดที่ มันบังคับตัวตนของคุณอยู่ นะคะ หรือรับรู้ถึงขีดจำกัดของคุณเนี่ย ด้วยพลังแห่งรักนะคะ คุณจะต้องเปิดใจให้กว้างเนาะ เปิดใจในสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ หรือให้อิสระต่อความคิดตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ใบที่2นะคะ Humility นะคะ ความ นอบน้อมนะคะ คุณนะคะได้พัฒนาการรับรู้ในเรื่องของความรักนะคะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ จะเป็นคุณหรือคนอื่นๆเนาะ มีการรับรู้ในเรื่องของความรักนะคะที่เหมือนกัน หรือมีความรักที่เหมือนกันนะคะ แต่ บนเส้นทางที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง ทำความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะว่าทุกคนเนี่ย มีการรับรู้ในเรื่องของความรักนะคะ หรือมีความรักเหมือนกันหมดเนาะ แต่แค่เส้นทางแล้วก็เหตุการณ์นะคะ ที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ transformation นะคะ การเปลี่ยนแปลงเนาะ คุณนะคะใช้พลังแห่งรักเนาะ ผ่านนะคะ เหมือนใช้พลังแห่งรักอะค่ะ ในการที่จะผ่านภาพลวงตา นะคะ เปลี่ยนภาพที่ความรักที่มันเป็นแบบเหมือนภาพลวงตา หรือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นภาพลวงตาค่ะ และเปลี่ยนให้เป็นการรับรู้ นะคะ คุณใช้พลังแห่งรักเนี่ยในการ ผ่านภาพลวงตามาได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากภาพลวงตาเนี่ยเป็นการรับรู้หรือเป็นการกระตุ้นการรับรู้ในเรื่องของความรักของคุณเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ joy นะคะ ความสุขเนาะ คุณนะคะมีความสุขในการรักชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็นำจิตวิญญาณแห่งความสนุกสนาน แห่งความสนุกสนานเนี่ยมาสู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ นะคะ หรือคุณ enjoy กับการใช้ชีวิตนะคะ enjoy กับเหมือนใช้จิตวิญญาณของความสนุกสนานของคุณนะคะ หรือใช้ความสนุกสนานของคุณเนี่ย ใช้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยกับทุกสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักได้หมดเลยนะคะ เป็นแบบ enjoy กับทุกอย่างเนาะ โดยใช้ความรักนะคะ แล้วก็ expression นะคะ การแสดงออกนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะแสดงความคิดของคุณนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นการแสดงออกของความรักนะคะ เหมือนเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่เหมือนเปลี่ยนแค่ความคิดของคุณน่ะ ในเรื่องของความรักอะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นการแสดงออก นะคะ มันเหมือนกับคุณคิดว่า ถ้าคุณมีความรักเนาะ คุณจะแสดงออกแบบนี้แบบนี้ หรือความรักของคุณนะคะ คุณแค่คิดว่าแบบเรามีความรักให้กับทุกคน หรือมีความรัก ให้คนใดคนหนึ่งนะคะ แต่คุณไม่ได้แสดงออกเนาะ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะ ให้เป็นการแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ Acceptance นะคะ การยอมรับเนาะ ออกมาบอกว่าคุณนะคะพร้อมแล้ว ที่จะปลดปล่อยการควบคุมสถานการณ์ เนาะ ปลดปล่อยการควบคุมสถานการณ์หรือควบคุมผู้คน แล้วก็ยอมรับนะคะในจังหวะชีวิตของตัวคุณเองเนาะ การยอมรับนะคะหมายถึงว่าณตอนนี้เนี่ยคุณน่ะ ได้รู้แล้วอะค่ะว่า จังหวะชีวิตของคุณน่ะคุณสามารถยอมรับได้แล้วนะคะแล้วคุณก็จะต้องปลดปล่อยในสิ่งที่คุณโฮไว้สิ่งที่คุณยึดติดยึดอยากจะควบคุมสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้เป็นดังใจเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอะพร้อม ช่วงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนนะคะแล้วก็ยอมรับในช่วงชีวิตของคุณหรือจังหวะชีวิตของคุณนะคะ สำหรับใบนี้นะคะ to นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยก็คือคุณงามความดีนะคะหรือคุณธรรมเนาะ คุณนะคะรับรู้นะคะตัวคุณเองเนี่ยรับรู้ถึงความรัก คุณลักษณะทางจิตวิญญาณของคุณนะคะที่สนับสนุนให้ผู้อื่นเติบโตนะคะอาจจะเป็นความปรารถนาดีของคุณเนาะที่คุณมีให้ผู้อื่นนะคะด้วยความรักที่บริสุทธิ์ แล้วสิ่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยสนับสนุนนะคะหรือคอยให้กำลังใจผู้อื่นนะคะเพื่อที่จะเติบโตในชีวิตของบุคคลเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะFriendliness นะคะแปลว่ามิตรไมตรีเนาะ ออกมาบอกว่าคุณนะคะสามารถรับรู้ลักษณะที่เหมือนกันสิ่งที่มันเหมือนกันนะคะกับอีกคนหนึ่งนะคะเพื่อ สร้างสายสัมพันธ์แห่งความรัก ก็หมายความว่า คุณนะคะ รับรู้ได้นะคะว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณเนาะคุณสามารถรับรู้ได้ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะมีความที่เหมือนคุณนะคะและณตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะใกล้จะเจอบุคคลคนนั้นแล้วนะคะเพื่อที่จะมาสร้างสายสัมพันธ์แห่งความรักกันนะคะอาจจะต้องรอจังหวะชีวิตนะคะรอจังหวะเวลาให้คุณเคลียร์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะให้มันลงตัวเนาะแล้วทุกๆอย่างเนี่ยจะถูกจัดสรรไว้ให้คุณเองนะคะ แล้วก็ spontaneity นะคะ หมายถึงความเป็นธรรมชาติ นะคะคุณนะคะก้าวข้ามนะคะข้อจำกัดหรือขีดจำกัดทางจิตใจของคุณ และก็เปิดรับนะคะสิ่งใหม่ๆหรือสถานการณ์ใหม่ๆนะคะอย่างอิสระเนาะโดยที่คุณไม่ได้แบบว่า ปิดกั้นความคิดของคุณนะคะ แล้วก็เปิดใจ ด้วยความรักนะคะ ใช้ความรักในการเปิดใจกับสถานการณ์ใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเนาะ แล้วก็ discernment นะคะ เนาะ ก็คือการหยั่งรู้นะคะ ความฉลาดนั่นเอง คุณนะคะกำลังพัฒนาในการแยกแยะความรักกับความกลัว นะคะ แล้วก็ แยกแยะความจริงออกจากภาพลวงตานะคะ ก็นี่ก็คือข้อความนะคะจากความรักที่ต้องการจะบอกกับคนที่เข้ามาดูกับคลิปนี้นะคะ ก็จบคำทำนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ